สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ วันนี้พามาบุกครัวย่าอีกแล้ว วันนี้ย่าจะทำป่นปลาค่อครับ ป่นปลาช่อนครับ ปลาช่อนนา ตูนซื้อปลาช่อนนามา อยากกินเมนูนี้ครับ ย่าจะเป็นคนทำให้ ซื้อปลาช่อนนามากับชาวบ้านทุกคน ผักเราก็ไม่หายากครับ ต้นมะเขือก็มีเห็นไหมนี่ เพียบเลยนี่ ยังหลายลูกเนี่ย ลูกแก้วมังกรนี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะ นี่ลูกหนึ่ง ตรงนี้ก็อีกลูกหนึ่งครับ พริก บักพริก ลูกโดด เนี่ยเราทำแบบบ้านๆเลยทุกคน ดูบรรยากาศซะก่อน ดูย่าซะก่อน <laughs> นี่ สวยงาม โอ้ ย่านึ่งข้าวเสร็จแล้ว ย่าบอกกำลังนึ่งผักอยู่ครับ ผักอะไรบ้างครับเนี่ย
ซื้อผักปังนะ
ผักปัง
หน่อไม้ใส่ต้มแล้วหน่อไม้อะจักต้มบ่ต้ม
ก็มีหน่อไม้อยู่ข้างล่างด้วยนะ
เอาขั้นลวกผักน่ะ ขั้นผักออก
ได้นี่ ฟ้าร้อน แล้วเรามีด้วยนะมันลิ้นฟ้า เดี๋ยวย่าจะเผาใช่ไหมครับ ย่า ไอ้บอกลิ้นฟ้าเนี่ย
ที่เผาอยู่
นี่เผาลิ้นฟ้าด้วยทุกคน นี่ ย่าใจดีมากทุกคนอยากกินอะไรบอก หาวัตถุดิบมา ย่าทำให้กินได้หมด นี่ มันลิ้นฟ้านี่เราก็เผาไปนี่เลยใช่ไหมย่า
เอาสิละเอาสิละ
ครับ <laughs>
เอาสิละ
แล้วตูนเนี่ยไปได้สตอมาพวงหนึ่งทุกคนที่ตลาด พวงละ100อยากกินแฮง ด้วยความอยากกินก็ซื้อมาครับ ย่าก็กินสตอ เดี๋ยวย่าเอาสตอมากินนะ ในตู้เย็น นี่ รอครับ พักหนึ่งแป๊บเดียวก็สุกแล้ว แล้วก็ปลาที่เราทำมาเนี่ยเอาใส่ปลาร้าใช่ไหมครับย่า
ต้มหม้อปลาร้าบ่ทันเอาปลาร้าใส่
นี่คือทำเสร็จแล้วนะครับ คือเหมือนยังไม่ตายว่ะ <laughs> ดูควันขโมงชงเฉง ย่าไปหาฟืนที่ไหนมาครับ
ถึงโคกพุ่นน่ะ
ไปตรงโคกหนูตั้งใจ นี่มันลิ้นฟ้านี่ย่างแล้วก็มาขูดออกใช่ไหมครับย่า ขูดที่มันไม่ไหม้เนาะ
ขูดแล้ว เขาล้างน้ำเอา
อ๋อ อยากกินอะไรบ้านๆ อันนี้เผาคน เปิดแฟลชเลย
ผักหนึ่งเอานะ
สุกแล้วผักเนี่ย
บ่ทันสุกดอก
บ่
มันก็ใส่กัน
ผัดพลิกด้านทุกคน ฟืนเพิ่มเข้าไปครับ ย่าก็จะมานั่งเฝ้าอย่างเงี้ย รอดู เฮ้ย เอาสะตอมาเผาด้วยก็อร่อยนะ ย่ากินสะตอเผาไหม อร่อยนะ ชิมก่อนสุกยัง
สุกแล้ว ผักเลย
สุกแล้ว โอ้
เผานี่ เผานี่ ค่อยๆ ต้มปลา
เผานี่ก่อนใช่ไหมครับ นี่เผาลิ้นฟ้าทุกคน หอมมากเลยอะ มันจะขมๆ หน่อยฮะ แต่ว่ามันอร่อยมากกินกับน้ำพริก แซ่บมากๆ ว่ะ สะตอครับ เนี่ย 100 ตูนซื้อมา อยากกินแรง เพราะว่ามันจะหมดแล้ว จะไม่มีขายแล้ว ชอบมากครับสะตอเนี่ย เดี๋ยวแบ่งไว้เผาสักสองฝัก แบ่งไปเผาสองฝักทุกคนค่อยๆ กิน <laughs> เอาน้ำอ้อยไปให้ย่ากินด้วยครับ ซื้อมาขวดละ 10 บาท อ่ะ รูดนั่นเหรอ เอาลิ้นฟ้าเหรอย่า เอาน้ำอ้อยครับ เดี๋ยวหนูเผาเอง เอาย่าเผาให้นะ ย่าบอกวางไว้ตรงนี้ โอเค โหข้าวเหนียวคือแบบร้อนๆทุกคนเปิดแฟนหน่อยได้เห็นความร้อน ข้าวเหนียวร้อนๆสองกระติบแน่เผาอร่อยอร่อยครับ นี่ เผาสตอทุกคนไอ้แมงลิ้นฟ้าที่ต้องให้มันเกรียมๆเลยใช่ไหมครับย่า แล้วก็มาลอกออกใช่ไหมครับ
อันน่ะ อันใด
ลิ้นฟ้าเนี่ย
แช่น้ำออกเด้แช่น้ำมันก็ออก
อ๋ออย่างนี้ทุกคนนี่ แค่น้ำก็หลุดออกเลยครับนี่ รู้เลย เสร็จแล้วทุกคน สตอเผา เนี่ยเอาหม้อปลาขึ้นเลยครับ นี่
ก็นั่นเลยดิ
จ้ะโอ้โห ทุกคนดู หอมปลาร้ามากเป็นปลาร้าแบบ หอมมากเลยครับย่า เฮ้ยเนี่ย ดูดิมันเดือดเดือดปลาคอ โอ้แสบตา โอเคครับผม ดูผักของเราดูลิ้นฟ้าลิ้นฟ้ามันลิ้นฟ้าทุกคน แล้วก็ผักอะไรครับย่าเดี๋ยวยาวๆเนี้ย อะไรที่ย่านึ่งตอนแรกกับผักอะไรนะครับ
ผักเป็นยอดนั่นเตะ
จ้ะ
ผักปัง
ผักปังทุกคน
จากเขาที่เอิ้นคือกันบ่เอิ้นแล้ว
แล้วก็สตอเผา
ผักปัง
แล้วจะมีสตอสดด้วยนี่ครับแล้วก็นี่ครับ หน่อไม้ต้มโหน่ากินมาก มองย่ามอง <laughs> นั่งรอปลาทุกคน เปิดไปเดียวใส่ไอเราใส่ต้นหอมผักชีไหมย่าใส่ต้นหอมไหม
ใส่แต่ต้นหอม
มีไหมครับ
บ่
มีอยู่เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ เดี๋ยวนึ่งปลาร้าต้มปลาสุกแล้วย่าก็จะคั่วพริกครับอันนี้หม้อพันปีครับ <laughs> หม้อพันปีทุกคน นะย่า ดูเนี่ยหูไม่มีข้างนะครับเนี่ยหม้อนี้แหละทำกับข้าวแซ่บทุกคน เนี่ย
พี่ก็เป็นแบบนี้ละ
<laughs> แซ่บดีทุกคนอย่างเงี้ยเนี่ยเราปลาสุกก่อน หม้อพันปี <laughs> เสร็จแล้วเราก็คั่วพริกครับผม คั่วพริกคั่วพริก กับหม้อพันปี
มันตีนละ
<laughs> ตักมาให้กินก่อนทุกคน เฮ้ยดู โอ้โห ดูควันห่วยๆเลยทุกคน แล้วค่อยแงะเนื้อครับ เข้าแรงเรา โอ้ยอย่างร้อนนะย่าเนาะ ร้อนมากในครัว ทำกับข้าวยากต้องรีบทำทุกคนเพราะว่าไม่มีไฟในครัว ใส่ในครกเล็กของย่าเลย ตามมาดิ อือหื อย่าบอกแหลกหลายเพราะแซ่บ <coughs> เนื้อปลาทุกคน ปลาแบบสดๆ ปลาคอ ปลาช่อนนา ร้อนๆครับ ย่ามาร้อนมือ เนื้อแบบ
กลางพี่เหรอเนี่ย
นะ
กลาง
เนื้อแบบแน่นๆเลยอะ ส่องไฟให้ย่าไปในตัวด้วยได้เห็น กลัวมืด ใส่ไปเลย มันมีหลุดไปก็คาคอใครก็ช่วยเหลือตัวเองครับ <laughs> นี่ อือหือ ก้างเยอะนะย่า เนื้อแบบคือแบบแน่นมาก อย่าหาก้าง เห็นไหมยัง ได้กินฝีมือผู้เฒ่าทุกคนหลายๆคนอยู่ต่างประเทศก็คิดถึงบ้านอยู่ในตัวเมืองคิดถึงบ้านเนาะก็อดทนสู้กันเอาครับทุกคนเหมือนกันแหละช่วงนี้ แล้วลุงก็ พอได้ทำให้หลายคนพอหายคิดถึงบ้านมากก็รู้สึกดีครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆคน ใส่ต้นหอมลงไปครับ แล้วก็แค่ใส่แค่ผงนัวแล้วก็น้ำปลาร้าแค่นั้นแหละครับ จบเส้นทุกคนแบบบ้านๆไม่ต้องปรุงเยอะแค่ใส่ผงนัวหลายๆก็แซ่บแล้ว <laughs> จ้ำๆกินผักเต็มถาดโอ้แซ่บมาก ใส่ถ้วยเลยครับ ง่ายๆทุกคน แต่เราแบบอิ่มกับบรรยากาศแบบหาดูยาก ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับน้ำปลาร้าเนื้อต้มได้ไหมเนี่ย บี้ เติมอีกครับ โอเค ผงนัวครับจบครับผม เรียบร้อยน้ำพริกของเราป่นปลาช่อนนาครับป่นปลาค้อนา ภาษาอีสาน เสร็จแล้วครับย่าแบ่งไปกินด้วย โอ้ เรียบร้อยครับไปกินกันอันนี้เอามาเล็มครับ กินข้าวกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เอาสตอสดมาด้วยพ่อ พ่อก็ชอบกินสตอทุกคน
ของแซ่บแล้ว
ของแซ่บนี่อันนี้ลองสตอเผาก็แซ่บ มีคนบอกว่าพ่อคือหล่อแท้แพลว
แม่หลานข้างตัว
คนนั้นนะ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 
พ่อ
แม่ก็ยังไม่เลิกงานแม่จะเลิกงานมากินที่หลังครับบางทีก็ไม่ได้กิน
บอกอะไรไม่ใช่ไหนพ่อนะ
นี่ครับทุกคนมา มา
ยังไงลูกอยู่ในห้องอ่ะลูกเดี๋ยวไม่เอาให้นะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไม่เอาให้ลูกไปแกะนี่ก่อน
อร่อยมาก
มามา
ไม่ฟ้า ขมอำลำ อร่อยทุกคน นี่อะไรพ่ออันนี้คืออะไร
หัวปลา
มาเด้อทุกคน
อ่ะ
ตัวเผา ยังสต็อปแล้วถ่ายไหม
โอ้ยกินเราแต่สมัยเด็กน้อยนะ
เป็นยังพ่อ
สดน้ำปลาร้า
กินสมัยนมๆติ
แต่สมัยเด็กน้อยอะฮะ
กินกันง่ายย้อน
สตอเผา
โอ้ย
ไก่
ยอดยอด
ต้มปลาแล้วกะบิ กินง่ายย้อนปลาร้าเหรอกินน้ำปลาร้า
ไอพ่อสุดยอดนกนิ้วให้เงือดไหล
พ่อ
โอ้พี่บ่มีแหงเว้า
ลองชิมดูสตอเผาอร่อยมาก อร่อยมาก ลองนะ
กินเลย
หอยพ่อล้ำ
ว่าเปียกมันไม่เสียบแล้วคนจะกินหอดเปียกมันฝาดดีจ้ะ
ครับ อันใหญ่ๆเลย โอ้โห
ใหญ่
สตอเผา
ที่เบอร์น้ำหนักลด ให้กินข้าวสองสามคำนึงก็อิ่มเลย
ก็สน้ำปลาร้าทุกคน
โอ้ ยอดเลย
นึกถึงว่าเด็กเลยเหรอพ่อ ฮะ แซ่บมากเลย ลิ้นฟ้า
ภูมิใจค่ะเพราะว่า หมอลำเป็นสิ่งที่อยู่กับครอบครัวเวียงอยู่แล้วค่ะเป็นสิ่งที่พ่อแม่คุณป้าคุณตาก็ทำมาร้องมา
ยามบ่มักพริกนี่ตำต้นตำเจียวแล้วยามมักพริก พริกป่นยาเคยมาเขาขัวเองนะเขาซื้อมาก็แซ่บพริกป่น
อืม
แซ่บถ้าเขาขัวตำเองมันแซ่บอยู่
เรากินเขา
ความฝันย่อมเป็นของได้เสมอถูกต้องไหมเอาล่ะวันนี้พร้อมที่จะแจกจ่ายพลังใจให้กับนักสู้ทุกคนนะครับ พร้อมค่ะจากที่นั่งได้เลยครับ
เต็มปาก
นับเป็นอาชีพก็เริ่มตั้งแต่ ม.
อร่อยมาก ฝีมือย่า ทุกคน
มันก็ม่วง
อร่อยมาก
ลาวไหน
มันแพรวไข่แตก นี่พ่อว่าซดน้ำปลาร้าเงี้ยอร่อย
ตอนนี้น้อยเนาะ ไม่อยากให้ได้ที่ได้หนูกิน แซ่บหลาย กินกับอันหลานเลี้ยงกับหลานเจ็ดแปดคนเนาะ
กินนั่งเลี้ยงแต่อีกินผู้เดียวน่ะเนาะ เออ ซื้อไงให้กินเลยไปหน่อย
สะตอเผาทุกคน มันจะหอมอ่ะ
มันก็คือเฮาหมกผักเกษตรนั่นน่ะเนาะ หมกผักเกษตรกินนะ เกษตรแก่น่ะ เฮาหมก
บอกเลย เด็ดมาก คุย คุย จ้ำ จ้ำหน่อย จ้ำเบ๊ะ จ้ำเบ๊ะ จ้ำหน่อยนะครับ อร่อยมาก เนี่ย คนทำ <laughs> นี่แหละครับทุกคน กินง่ายๆ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ บ้านๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ